ครับ
สวัสดีค่ะ
นี้เราก็ได้ทำเป็น
เบญจวรรณธรรมธนารักษ์ค่ะจากบริษัท
คอลลาเจนเป็นตัว
Unique Gold in the Food ค่ะ
น้ำส้มสายชูมีหมักจากน้ำมะพร้าวมีพร้อมตัวอย่างนี้
วันนี้เราขอนำเสนอ แมงกะพรุน freeze dry นะคะ หรือแมงกะพรุนกรอบ
ก็เป็น ที่เป็น
รสน้ำมันงาค่ะ
เป็นตัวปรุงรสก็คือใช้น้ำมะพร้าวเป็น base แล้วก็
ที่มาของวัตถุดิบของเราเนี่ยปัจจุบันก็คือ
ผสมพวก rice protein เข้าไป
เราทำการส่งออกแมงกะพรุนเนี่ยค่ะในรูปดองเกลือไปยังต่างประเทศจำนวนมาก
มีตัว ซีอิ๊วดำ
เช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้จีน
นี้เราก็จะอยู่ได้ตรงนั้น
แต่ว่า
นี่คือสองขวดที่อยู่ด้านในใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นอีกงานมาที่เป็นร่วมกับทาง
แมงกะพรุนนั้นเนี่ยจะต้องไปล้างเอาเกลือออกให้หมด วันนี้เราก็เลยช่วยทำให้ ทุกท่านเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นคือเราเอาแมงกะพรุนมาแล้วก็มาทำการ freeze dry
ของวรกร ของวรกรคนได้พรีเซนเตอร์เลย
สิ่งที่เราได้คืออะไรคะ
มีน้ำน้ำน้ำดองน้ำดองน้ำแช่กลิ่นมะม่วงค่ะคือวรกรเนี่ยทำมะม่วงดองน้ำแช่กลิ่นนะคะเขาจะดองเค็มก่อน
เราได้คอลลาเจนค่ะ แมงกะพรุนเป็นอาหารที่มีประโยชน์มากเนื่องจากแคลอรี่ต่ำ และโปรตีนที่มีอยู่ก็คือโปรตีนแมงกะพรุน ไอโปรตีนคอลลาเจนค่ะ
แล้วก็เอาไอ้มะม่วงดองเค็มค่ะ
ซึ่งชาวจีนชาวเกาหลีใต้คนญี่ปุ่นกินมาแล้วเป็นพันปี
ไปไปแช่ในน้ำเชื่อมนะคะเพราะขณะที่น้ำเชื่อมเนี่ยเยอะมาก
เพราะฉะนั้น
เราก็เลยเอาตัว by-product ที่เป็นน้ำเชื่อมนะคะ
วันนี้ทุกซอง ที่เราทานเราก็จะได้คอลลาเจนปกติเราจะทานคอลลาเจนเป็นรูปผงนะคะ
มาทำเป็น ไซรัป
แต่วันนี้เราทำมาเป็นอาหาร
จากตัวน้ำเชื่อมมะม่วงนะก็จะมาชิมได้ที่บูธแรกนะครับแล้วก็
ก็จะทำให้เราอิ่ม ในหนึ่งซองเนี่ยค่ะ
ทำเป็นเครื่องดื่ม
ก็จะทำมาจากแมงกะพรุนประมาณสักสองร่มเนาะ
ไบโอดริงที่มีตัว
มีแคลอรี่แค่แปดสิบกิโลแคลอรี่
โปรไบโอติกเข้าไปและอีกตัวหนึ่งก็มาจากตัวไซรัปเนี่ยก็ทำตัวให้เป็นตัวน้ำส้มสายชูที่เป็นแบบพรีไบโอติก
มีเกลือแค่แปดสิบห้ามิลลิกรัม เป็นอาหารที่ดีมากสำหรับรองท้องเราได้ระหว่างมื้อค่ะแล้วก็ที่สำคัญเราได้คอลลาเจนเพื่อผิวพรรณของเราที่สวยงามด้วยค่ะ
ซึ่งก็คือมีตัวเชื้อพันธุ์จุลินทรีย์แล้วก็มีตัวจุลินทรีย์เข้าไป
วช.มาช่วยเราตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มทำการ survey ค่ะ
นี้เราก็ได้ ทางวชทั้งหมดนะคะ ค่ะ
ไปดูว่า
ก็เป็นงานวิจัยที่ทำมาเยอะมากในส่วนของแบบร่วมกับ
แมงกะพรุนมีการจับที่ไหนบ้างมีการนำมาทำอะไรบ้าง ช่วยใน
เรารวมกับผู้ประกอบการหมดเลยไหมคะ
ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็ได้รับทุนสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐอื่นในงานในการพัฒนา Product
ที่ทำทั้งหมดที่อาจารย์แจ้งมา ส่วนใหญ่ทุนวิจัยที่เราได้เนี่ย
แล้วก็ส่วนที่สำคัญมากคือหลังจากนั้นวช.
จะมีผู้ประกอบการร่วมทุนนะคะทั้งหมดทั้งหมดจะมาจากผู้ประกอบการเราเราทำเยอะแต่ยังไม่ค่อยถึงฝัน
มาช่วยเราในการไปออกตลาดค่ะที่ประเทศจีน ผลิตภัณฑ์ของเราได้รับรางวัล Seal Innovation ในงาน Seal เซินเจิ้นค่ะ
จำนวน รวมเป็น ก็ตอนนี้ก็ของเราเน้น
ที่ประเทศจีน
เหลือแบบว่ากลุ่มเล็กๆขึ้นมา
ที่จัดไปเมื่อปีที่แล้วค่ะ
ช่วยอย่างนี้จริงๆเรา
ก็ปัจจุบันสินค้าเราก็อยู่ในระหว่าง
เราก็
เราจัดจำหน่ายแล้วค่ะ
ภาษาอังกฤษเป็นตัว
ที่
จำเอสเอ็ม
ตอนนี้เรามีวางขายที่ทาง
อะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามีโจทย์มาเนี่ยแล้วก็จริงๆเราก็จะ
สวนดุสิตค่ะ ที่โฮมเบเกอรี่มีวางขายที่กรมประมงค่ะที่ร้าน Fisherman Shop
เราช่วยได้ ขายของขายของเชิญค่ะงานวิจัยนะคะยินดีรับผู้ประกอบการที่
แล้วก็มีขายผ่านใน Facebook slash Super C นะคะ
มีปัญหาอยู่อยาก
แล้วก็ขณะนี้เราก็กำลังจะ
พัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะเรียนเชิญได้นะคะอาจารย์อยู่
ดำเนินการติดต่อกับร้านที่เป็นร้านสุขภาพต่างๆค่ะซึ่งเชื่อว่าหลาย
ของเราขอรับมานะคะ
ๆท่านน่าจะได้รับประทาน
ครับผม ถัดไปนะคะคำถามถัดไปขอ
แมงกะพรุนกรอบนะคะ คอลลาเจน snack ที่แรกของประเทศไทยค่ะ
อาจารย์สามารถสอนต่อไปครั้งหนึ่งนะครับ
แมงกะพรุนที่เราใช้เนี่ยก็เป็นแมงกะพรุนที่เราจับในประเทศเนี่ยค่ะแมงกะพรุนจะมีสองส่วนก็คือส่วนที่เป็นร่มกับส่วนที่เป็นขา
ในเรื่อง product ที่เป็น product ควบคุมทั้งหมด เราต้องทำเรื่อง
วันนี้ที่เราเลือกใช้เนี่ยเราเลือกใช้ส่วนที่เป็นร่ม
ค่ะจริงๆอย่างที่บอกค่ะอุปสรรคคือการเข้าสู่ตลาดของผู้ประกอบ
เราก็เอามันมาตัดแล้วเราก็ไปทำการ freeze dry ซึ่ง
การโดยเฉพาะผู้ประกอบการรายประเภทโปรค่ะ
แมงกะพรุนส่วนนี้ค่ะมันเป็น
หนึ่งก็คือ
วัตถุดิบที่เรียกว่าเป็นเกรดที่เป็น export เลย
สินค้าเนี่ยมัน เข้าถึงยาก
พรีเมียมเลยค่ะที่เรานำมาใช้
คือจะได้ผ่านการพูดนะคะมันหาซื้อยากสามารถเอาสินค้าที่เป็น
ค่ะ สำหรับคนที่ ทำงาน
แอป
อาจจะไม่มีเวลาในการไปทานอาหารเนาะเป็นอาหารที่
สามเดียวค่ะ สามารถเข้าถึง แล้วก็ขายในเชลฟ์เหมือนเดิม
รองท้องได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
มันสามารถทำให้เกิด
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่ม
สองค่ะคือการแยกแบรนด์ผู้บริโภคที่เป็น
ผู้หญิงเนาะที่รักสวยรักงามหน่อย อยากทานอาหารแต่ไม่อยากอ้วนไม่รู้สึกผิดในการที่เลือกกิน
จริงๆเขาจะไม่ซื้อแบรนด์ที่เป็นแบรนด์
snack อันนี้ก็จะมีประโยชน์มากเลย
ก็เหมือนทา ที่มี มีลักษณะนัยยะนั้นผู้ประกอบการ
กลุ่มของคุณพ่อคุณแม่ค่ะวันนี้อยาก
อาจจะต้องเพิ่มนะช่อง
ให้ลูกๆเนาะ ทานอาหารที่มีประโยชน์เกลือน้อยแต่ได้โปรตีนคอลลาเจน
ทางไหนและอาจจะเรียกแบรนด์แล้วตอนนี้เราเรียกเลี่ยง
อันนี้ก็จะเหมาะมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าเป็นกลุ่มของผู้ใหญ่เนี่ย อันนี้มันมีความกรอบแต่มันจะกรอบเบาๆเพราะฉะนั้นมันจะเคี้ยวง่าย
สามคือราคาความคุ้มค่าค่ะอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่มากเลย หลายๆคนถามอาจารย์พัฒนาขนาดนี้แล้วอ่ะ
เพราะฉะนั้นกลุ่มผู้สูงอายุก็ อยากหาอะไรทานน่ะ
ยังขายราคาเดิมหนูก็ลำบากสินะ
แต่ว่ากินง่ายๆ อันนี้ก็จะเหมาะสมมากเลยค่ะ
จากการสำรวจค่ะผู้บริโภคไม่ยินดี